สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากคลิปที่แล้วผมได้จัดวงจรขยายเสียงแบบ ออปแอมป์ เอาไว้ ซึ่งจะเน้นเนื้อหาเป็นทฤษฎีซะส่วนใหญ่นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวงจรจริงๆกันบ้างครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน การจัดวงจรอุปกรณ์ของผม ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วครับ ผมจะจับทุกอย่างลงในบอร์ด และก็จัดวางวงจรให้มีขนาดที่เล็กที่สุด แม้ว่าวงจรมันจะดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่นักก็ตามก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อที่จะให้มันไม่กินเนื้อที่มากจนเกินไป ก็เลยได้วงจรแบบนี้มาครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมจากวงจรคลิปที่แล้วนั่นก็คือผมจะเพิ่มเป็นวอลลุ่มขนาด สิบ กิโลโอห์มเพื่อเพิ่มหรือลดเสียงให้มันสักหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปที่ output ที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ สังเกตว่าไฟบวกจากแหล่งจ่ายเข้าตัว ออปแอมป์ เนี่ยผมจะต่อให้สั้นที่สุดเพื่อไม่ให้มีสัญญาณเข้าไปรบกวนในระบบ ส่วนกาวผมจะบักกีเป็นแนวสายเอาไว้ยาวๆเส้นโตๆก็เพื่อเป็นเหมือนตัวซับตัวกอความถี่ อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตว่า ไอ ซี ผมใช้ ออปแอมป์ ไปแค่ชุดเดียว เพื่อนๆยังสามารถนำ ออปแอมป์ ขยายไมค์ได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนแหล่งจ่ายที่ผมได้ทดลองป้อนเข้าไป ค่าควรจะอยู่ระหว่าง สาม โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์จะเสถียรที่สุดครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟังเสียงที่แหล่งจ่ายมาจากถ่านขนาด สอง เอ สอง ก้อนดูครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ทดสอบเสียงพูดจากแหล่งจ่าย สาม โวลต์ที่มาจากถ่านก้อนเล็กขนาด สอง เอ สอง ก้อน เป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่า
เพื่อนๆสามารถที่จะใช้แหล่งจ่ายไฟเป็นกระแสตรงจากแหล่งจ่ายอื่นๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปลองฟังเสียงที่มาจากอะแดปเตอร์ สามจุดสาม โวลต์กันบ้างครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ทดสอบเสียงพูดจากแหล่งจ่าย สามจุดสาม โวลต์ที่มาจากอะแดปเตอร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่า
และไปฟังเสียงที่มาจากอะแดปเตอร์ สิบห้า โวลต์กันครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ทดสอบเสียงพูดจากแหล่งจ่าย สิบห้า โวลต์ที่มาจากอะแดปเตอร์ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ส่วนการใช้งานจริง ผมจะโมเพิ่มอีกนิดหน่อย เพื่อความสะดวกสำหรับการใช้งาน โดยผมจะใส่สล็อต เอ ยู เอ็กซ์ ตัวเมียเพิ่ม เพื่อเสียบเจ้าตัวไมค์ที่เป็นแจ็คหัว สามจุดห้า แบบนี้ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไมค์ทำเองเวอร์ชันที่สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ